สวัสดีครับกระผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะทำการประกาศผลการโหวตครั้งที่หนึ่งประจำ channel Bankgarmo เกมแคสเตอร์นั่นก็คือการประกาศผลว่าเกมซีรีส์สามก๊กเกมต่อไปนั้นผมจะ cast เกมอะไรนั่นเองโอเคครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมก็มีผู้มาร่วมสนุกกันค่อนข้างจะมากหลายแล้วก็เกินกว่าที่ผมคาดไว้ตอนแรกนึกว่าจะมาแค่สิบยี่สิบคนนะที่ก็มาสี่สิบกว่าคอมเมนต์สี่สิบกว่าเสียงเลยทีเดียวนะโอ้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันนะครับโอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมอะไรก็ฝากด้วยนะครับโอเค ก็มีน้องๆบางคนก็ถามเขาว่าเฮ้ยทำไมพี่ถึงชอบยึดติดกับสามก๊กมากพี่ชอบสามก๊กมากเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้สามก๊กฉบับย่อแบบว่าจบปึกเดียวครับผมส่วนนี้สามก๊กแบบแพ็กเกจฉบับเต็มบรรจุใส่กล่องรุ่น Limited Edition ผ่าสมองโจโฉ ชำแหละกลืนเล่าปี่ ยกเครื่องเรื่องสามก๊ก การ์ตูนที่เกี่ยวกับสามก๊ก แทบทุกเรื่องครับผม รูปการ์ตูนสามก๊กที่ผมเคยวาดไว้เมื่อสมัยก่อน ทีนี้ถามว่าผมชอบสามก๊กมากไหมเหรอ ก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะ แฟนพันธุ์แท้เลยมิสเตอร์ โอเคครับงั้นเราก็มาเริ่มนับคะแนนกันเลยดีกว่าครับนี่ผมยังไม่ดูนะว่ามีอะไรมากกว่ากันครับจะมาลุ้นตอนที่นับสดๆตอนนี้เลยครับผมโอเคนะ กระดาษพร้อมครับมาผมจะมาจดแบบสดๆกันตรงนี้เลยมา มาดูซิว่าเรื่องไหนจะได้นะครับผมไม่รู้นะอย่างที่บอกไปย้ำอีกทีครับผมจะมาดูซิว่าเรื่องไหนจะได้นะทุกท่านอยากจะได้เรื่องอะไรมาดูกันเลยดีกว่าครับมามันจะไล่ไปตามลำดับเลยนะโอเค คุณลมฟ้าเพนสุขโหวตสามโอเคครับ Bankgarmo เกมแคสเตอร์โหวต เอากูเองดีกว่าทุย โหวตเกลียนนะโหวตหกมีที่ไหนเราไอ้ช่ไหมโอเค นวลมณีอภิสิทธิ์โหวตสาม
เดี๋ยวสามสองสามหกสิบเอ็ดสองโอเคสอง โหสี่นั่นในโหสี่ประมาณนี้ขอสามสองโหสอง มาสัตว์เป็นที่สี่มาสัตว์เป็นหนึ่งมาสัตว์เป็นหนึ่งมาสัตว์เป็นสี่โอเค
ประพบสุข ถ้าจะทำก็ขอให้ไม่หนึ่งก็สอง ไม่เลือกผมไม่นับนะโอเคตัดผ่าน
เอาสองก็เป็นสองไม่บรรชัยโหวตหนึ่งที่สุดกายะโยสกิโหวตสามวีรพัฒน์โหวตสี่ นุนมีนมีนมี มีโหวตโอเคมีแล้วโหวตสองโอเค อะไรมาทำโหวตสี่พิกกี้โหวตสี่เซนโหวตสี่สาพัฒน์โหวตสี่กินจังโหวตสี่สุกินโหวตสี่สุกินโหวตสี่ทวินปี้โหวตสี่อานาโหวตสี่มายาหนึ่งปูนัท โหวตสองเดวอโหวตสี่โอมโหวตสี่ลมฟ้าโหวตสามพายุโหวตสี่พระมชื่อปลายโหวตหนึ่งนันโหวตสามเรื่องโหวตสองนายอนุพงศ์โหวตสามนักกิจโหวตสี่นักพลโหวตสามโนริโหวตสี่
โอเคครับและผมก็รวมผลการโหวตเสร็จเรียบร้อยครับผมก็จะมาไล่บอกทีละลำดับเลยครับ ที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีใครโหวตให้ข้อห้าที่ผมเป็นข้อที่จะโหวตให้ยกเลิกโปรเจกต์สามก๊กเลยครับก็ รู้สึกปลาบปลื้มใจนะ <laughs> อุตส่าห์กันข้อนี้ไว้เผื่อคนที่ไม่อยากจะดูสามก๊กแต่ว่าทุกคนอยากจะดูสามก๊กกันใช่ไหมโอเคครับซึ้งมากเลยนะโอเคถ้างั้นก็ผมจะมาประกาศผลโหวตตั้งแต่ระดับท้ายๆก่อนแล้วกันก็จะเหลือแค่สี่เกมใช่ไหมครับเพราะข้อห้าเราตัดไปแล้วก็จะเหลือสี่เกมผมจะเริ่มจากอันดับที่สี่ก่อนแล้วกัน เกมที่ได้อันดับผลโหวตอันที่สี่ก็คือเกม สามก๊กสิบด้วยคะแนนสามคะแนนนะผมโอเคครับผม ทีนี้คนที่ได้อันดับสามก็คือ สามก๊กสิบสองด้วยคะแนนหกคะแนนนะครับผมโอเคครับทีนี้ก็เหลือเพียงสองอันดับครับผม ซึ่งอันดับที่หนึ่งกับสองนี้เรียกว่า ขาดลอยเลยก็ยังได้ครับคิดว่าหลายคนที่มาโหวตมาดูกันก็คงจะพอเดาได้ครับว่าเกมที่จะได้ไปคืออะไรนะ งั้นผมก็จะขอประกาศอันดับที่หนึ่งเลยกันครับเกมที่ได้ผลโหวตอันดับที่หนึ่งในการโหวตครั้งแรกของเกม caster Bankgarmo ก็คือ สามก๊ก Mount and Blade ได้ยี่สิบคะแนนเลยทีเดียวครับโอ้โหจากสี่สิบเสียงเรียกว่ายี่สิบคะแนนนี่คือถึงครึ่งเลยนะครับโอ้โหดังนั้นก็อันดับอื่นก็จะเป็นกระจายไปแต่ว่านี่ได้คะแนนถึงยี่สิบเสียงครึ่งหนึ่งของการโหวตเลยทีเดียวโอเคครับจากนั้นก็อันดับสองก็จะเป็นสามก๊กแบบเดินลุยภาคแปดได้เจ็ดคะแนนครับผมโอเคครับ ถ้างั้นก็โปรเจกต์ cast ต่อไปตามที่ทุกท่านโหวตมาก็จะเป็นสามก๊ก Mount and Blade นั่นเองซึ่งก็คงจะเป็นโปรเจกต์ cast ที่ค่อนข้างจะยาวนานครับเพราะว่าความอิสระแล้วก็อะไรที่มันเล่นได้หลายๆอย่างแต่ไม่เป็นปัญหาครับผมส่วนตัวเกมก็อืม พร้อมแล้วครับผมส่วนเกมจะออกวันไหนก็เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผม cast หรือผมตัดต่ออะไรเสร็จแล้วก็จะเริ่มทยอยออกนะครับผมนี่คือโปรเจกต์ cast อันต่อไป Mount and Blade สามก๊กนั่นเองโอเคครับ ก็รอชมกันได้นะครับผมก็โอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมโหวตดีๆมาผมก็จะมาแจ้งให้ทราบครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกกันครั้งนี้นะครับผมไม่นึกว่าทุกคนจะมาเข้าร่วมกันมากขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมโอเคครับถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม Bankgarmo เกม caster สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง